เย่ทันใส พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก
ฉันไม่ขายก็ได้ ถือว่าทำทานก็แล้วกัน
อยู่ไปไหน กลับมา นี่เป็นคำสั่ง ยายไม้ขโมย
ถ้าเขาเป็นขโมย เขาจะมานั่งทำข้าวกล่องพวกนี้ขายทำไมวะไอ้เชน
ก็ขายบังหน้าหรือเปล่า ทราย ที่นี่ห้ามขายอาหาร อยู่ทำผิดกฎ อยากเรียนที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม ไม่มีแล้วเตอร์จะเจ็บปากได้ไง อยู่นะตั้งจะทำร้ายไอแต่เตอร์โดนแทน ของมันแพง แตกไป อยู่ไม่มีปัญญาใช้คืนหน้า
Occupation occupation. มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher.
ไปกลับไปอาจจะให้เขาหาห้องใหม่ให้
ไม่ไป
ออกมา
ฉันไม่ไปปล่อยนะ
ออกมา
ไม่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ซื้อข้าวให้ไอด้วย ไอหิว
แต่ตอนนี้โรงอาหารปิดแล้วนะคะ
ปิด ยูก็ออกไปซื้อสิแค่นี้คิดเองไม่ได้หรือไง ฮะ เร็วๆด้วย
ว่าคนอื่นคิดยังไง ในเมื่อ คนที่รักอยู่ นั่งตรงหน้าอยู่ พิสูจน์ให้คนอื่นเห็น ว่ามันไม่จริง เราจะฝ่าฟันด้วยกัน และทุกคนจะรักอยู่
จะฟังเรื่องโกหกเธอแล้ว ฉันได้ยังไง
เชน แกอคติอ่ะ
เขามาขอทุนเรียน ก็แสดงว่าเขาจน จนก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไปเป็นโจร ก็ถูกแล้วดิ
ใช่ ความจนมันบีบบังคับให้พวกเราต้องเอาตัวรอด แต่ถึงเราจน เราก็เลือกได้ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดี
อ๋อ แต่ลืมไป อยู่ก็จน แต่อยู่เป็นคนดี ไม่ใช่เหมือนยายนั่นน่ะ ยังไงไอไม่ยอมให้ยายนั่นน่ะมาเรียนที่นี่เด็ดขาด ยังไงไอไม่ยอมให้ยายนั่นน่ะมาเรียนที่นี่เด็ดขาด ยังไงไอไม่ยอมให้ยายนั่นน่ะมาเรียนที่นี่เด็ดขาด
พูดอะไรอะ
ตัวขโมย เฮ้ย ไอ้เชนรอก่อนไอ้เชนไอ้หัวขโมยไอ้เชน เฮ้ย เงินหายอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำก่อนนะ
อยู่ก็ได้มีทุน ไม่ต้องเอาตัว ไปแลกกับใครอีก
เธอพูดอะไรของเธอวะ
เตรียมอาหารเที่ยง ให้ไอกับแฟนด้วย ไม่อร่อย เจอดีแน่
ค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
อ่ะ ให้
ขายหน้าคนทั้งสถาบันอ่ะ ฉันเอาคืนแน่
พ่อเธอใช้เงินซื้อผู้หญิงมาบำเรอเสียดายที่ไม่ใช่ฉัน เสียดายที่ไม่ใช่ฉัน ไม่งั้นยายฉันก็หายป่วยไปนานแล้ว โกหก มาดามหวัง
ดีนะที่ไอยันทันได้อะ
แม่นายมันงก เงินแค่ล้านเดียวอะ ให้ฉันทำงานใช้หนี้ทั้งชีวิต ฉันไม่ทนหรอก
หยุด ยูไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่ไอ ห้ามพูดถึงแม่ไอ
เรายังไม่มีชุดเต้นกันเลยอ่ะ
โถไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวฉันสปอนเซอร์เอง
งั้นเราต้องมาเริ่มเต้นกันแล้ว ยิ่งเราเต้นได้เร็วเมื่อไหร่อ่ะ เราจะได้เริ่มขายข้าวกล่อง มากันเร็ว music
ไอ้บ้า
อย่าไปยุ่งกับเพื่อนฉันนะ ปล่อยนะ
นี่น้ำอะไร
ก็น้ำแร่ไงคะ
ไม่มีใครบอกเลยเหรอ ว่าต้องดื่มน้ำธรรมชาติจากเขาเอลฟ์เท่านั้น แสดงว่ายูแน่ขนาดไหน ยายแม่ขโมยมาสายแล้วก็ไม่สำนึกอีก
ฮะ น้องความเพชรแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรนะ ไม่นะไม่จริงแล้วลูกฉันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ ไม่รู้ได้ยังไงพูดมาได้ยังไงว่าไม่รู้
เอ้า รถเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เปล่าอ่ะ แค่สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2TDD ล่ะ เดี๋ยวเนี้ยเขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
แปรงสีฟันของไออยู่ไหน
ลืมหยิบมาหรือเปล่าคะ
ถ้ามีไอถามทำไม อยู่เป็นนายนี่ภาษาอะไรทำไมยูไม่เตรียมมาเรื่องแค่นี้ก็พลาด ไปหามาเดี๋ยวนี้ แล้วก็เอายี่ห้อที่คุ้นเคย ไม่เอายี่ห้ออื่น มันแข็ง ไอไม่ชอบ
ฉันก็ใช้หนี้นายคืนหมดแล้วอ่ะ นายยังต้องการอะไรจากฉันอีก
อาศัย กลับ แล้วงานมานายล่ะอยู่จะทิ้งไปดื้อๆไม่ได้นะ
สตามิเน ไม่คิดเลยนะว่าคนแบบนายอ่ะ จะกางเต็นท์เป็นด้วย
มาอะไรปี2ไม่ใช่เด็กอนุบาล
เซอร์ไพรส์แล้วสิ ในความสามารถของนาย
เฮ้ย
บ้านอาจารย์ราม
ฉันไปด้วย
มัวแต่เต้นเป็นนางโชว์อยู่ได้ เมื่อไหร่จะเสร็จ
พาฉันไปหาหมอเถอะ แผลอักเสบหมดแล้ ว
อย่ามาสำออยตอนฉันป่วย พวกแกให้ฉันกินแต่ยาพารา
เวนชูดุด เวนชุนดุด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 
เจ็บลูกโอ้ช่วยแม่ด้วยโอ้ เหมือนมีตะปูอยู่ในแขนแม่
ไม่เห็นมีเลยค่ะ
โอ้ my god น้องเชนดูนี่สิคะ
มันฉันจริงๆปะเนี่ย
ก็บอกมาสิว่าชอบแบบไหน จะได้ทำให้ถูกใจ
งั้นก็ฟังนี่ดีๆ Americano no sugar, no milk, no cream. Arabica beans only, 7 grams, grind by hand. Water temperature 95 degrees, constant pressure 10 bar. Extraction time 25 seconds. No more, no less.
เยอะ
ไปที่ตู้ ATM แล้วกดเงินมาให้ฉัน มีเท่าไหร่ กดออกมาให้หมด
อยากเรียนที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม อยากเรียนที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม มีสปอนเซอร์ใหม่เหรอ พ่อใครอ่ะ จัดให้หนักเลย
ไอเชน มานี่ดิ
ว่าไงนะ อยากให้เต้นเหรอ ได้เลย
กำลังจะได้เป็นแฟนลูกชายฉัน ฉันควรจะเรียกเธอว่า มาดามอะไรดี
หมา ดำดีไหมคะ
หมาดำมา
อี กินเข้าไปได้ไงอ่ะเหมือนอาหารแมวเลย
ข้าวคลุกปลาทูอ่ะฉันกินแบบนี้ประจำเลย
ทานใสเดี๋ยวฉันขอลองชิมดูหน่อยนะ
อร่อยมาก เกิดมาเนี่ยฉันไม่เคยกินข้าวคลุกปลาทูที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะ อร่อยจริงด้วย ถึงมันจะดูไม่น่ากินอ่ะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ
แกนางสารเลว
อย่าลืมเอาซองมาแจกล่ะ ไอจะได้ช่วย ใส่ซอง อยู่ก็ได้มีทุน ไม่ต้องเอาตัว ไปแลกกับใครอีก ชิชะ ได้ทานใส พรุ่งนี้อาจจะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง marketing กลับมานั่งเถอะ เรามาเรียนกันต่อดีกว่า
อยู่ชงอะไรมา
กาแฟไง
เอาไปชงใหม่
ก็บอกมาสิว่าชอบแบบไหน จะได้ทำให้ถูกใจ
Americano, no sugar, no milk, no cream. Arabica beans only, 7 grams, grind by hand. Water temperature 95 degrees, constant pressure 10 bar. Extraction time 25 seconds. No more, no less.
เยอะ
แกจะทำร้ายฉันเหรอ
모든 걸 삼켜버릴 Black Mamba.
ตอนฉันขอร้องพวกแก พวกแกเคยสงสารฉันไหม ถ้าจะให้หนูกราบอะ หนูกราบได้นะคะ แต่หนูว่าเปลี่ยน location ดีกว่าไหมคะ แล้วแกจะให้ฉันไปถ่ายที่ไหน ก็ที่วัดนี่เรา ตอนแม่แกตายนะ ฉันจะกราบอย่างงามเลยแหละ
ชะตาชีวิตเธอจะเปลี่ยน จะไม่มีใครข่มเหงรังแกเธอได้อีกต่อไป
อย่าหญิง แกจะต้องอับอายกว่าฉันหลายเท่า
เรื่องมันเป็นยังไงลูก
คุณหญิงแม่
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 อืมตึมอืมอืม อืมอืม
ไปไม่ได้อยู่กับหนู อาจจะเล่นผิด
ทำอะไร
เปล่า
ขโมย ขโมย
Oxidaria Osidier Oxidaria Osidier Oxidaria Osidier
เพลิงพิษท่องคาถาอะไรอะ
ฉันไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
ทำไมอะคะ
คุณผู้ชายคนนู้นบอกให้คุณเป็นคนจ่ายค่ะ
โอ้ยเลือด โอ้ยโอ้ยมีหินอ่ะโอ้ย
ผู้ครอบครองพลังแห่งดินก็คือเธอนี่เอง เอื้องสาย
ไปให้พ้น
รีบไปกันเถอะข้างในมีเรื่องอ่ะเดี๋ยวพ่อมา
พ่อใคร
เชน ตัวไหนสวยกว่า
สวยทั้งคู่ ลองทั้งคู่สิ
แต่ฉันว่านี้สวยกว่า
พี่หญิงอย่าพูดอย่างนั้นสิพี่จะต้องหายแล้วกลับมาเต้นได้อีกครั้ง
นี่แกทำอะไรอ่ะฉันเจ็บนะ ปล่อย ปล่อยนะทางใส เลือดกำเดาอ่ะ
สันใส สันใสหยุดหญิงขาจะไม่ได้หักนี่หญิง
ตื่น แกล้งหรือเปล่าเนี่ย พูดอะไรวะ
โอมินิส
ถ้าเห็นใครซื้อของจากเจนี่ เจอ Red Zone แน่